วันนี้นะครับเรามาตามรีวิว ข้าวหน้าไก่กับข้าวเหนียวหมูแดง ตรงนี้อยู่แถวแถวถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ข้าวหน้าไก่นะครับ 75 ปี ชื่อร้านพูนเลิศ 75 อีกจานหนึ่ง หมูแดงนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นข้าวหมูแดงนะครับ เป็นข้าวเหนียวหมูแดง ไม่เคยกินเหมือนกัน มีน้ำราดมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองกินกัน รสชาติดีนะ โบราณโบราณนิดนึงเนี่ยข้าวหน้าไก่ตอนเด็กๆเลย เดี๋ยวเรามาลอง หมูแดงแล้วเป็นข้าวเหนียวนะ แล้วก็เดี๋ยวมัน ราด น่าจะซีอิ๊วมา หมูแดงดีนะครับ หมูแดงสัมผัสอร่อยดีข้าวเหนียวแล้วก็ซีอิ๊วดำ แปลกๆดี ว่า ใช้ได้นะครับ อร่อยดี โอเค เจอกันร้านหน้า ใช้ได้